โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoy Official ทุกท่านด้วยนะครับ โอ้โหวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าตื่นเต้นเป็นการส่วนตัวมากๆนะครับ กับการประกาศเปิดตัว Dead Space ฉบับ Remake อย่างเป็นทางการนะครับ จากงาน EA Play Live ที่เพิ่งผ่านมา คือตอนที่ผมกดอ่าไมค์อัดวิดีโอตัวนี้เนี่ยนะ คือประมาณตีหนึ่งครึ่งนะ คือดูจบแล้วแบบยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับ ก็ หลังจากมีข่าวลือมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับ ในที่สุดก็เป็นความจริงสักทีกับ Dead Space ฉบับ Remake นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยืนยันแล้วว่าเป็นการ Remake แบบจริงๆจังๆเลยนะครับ ไม่ใช่แค่การอ่า Remaster หรือว่าอ่าการเอากลับมาขายใหม่อะไรแบบนี้นะเป็น Dead Space Remake เต็มๆเลยนะครับผมก็ อ่า footage ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ผมขอเอาตัวอย่างมาแปะวนไปวนไปอย่างนี้ เพราะว่ามันยังไม่มีรายละเอียดมาก แล้วก็ Dead Space เนี่ยเป็นเกมที่ผมเล่นไว้ตั้งแต่เดือนก่อนเพิ่งเพิ่งกลับไปเล่นเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากๆนะ ก็เลยแบบว่า ตื่นเต้นนะที่ได้เห็นการกลับมาของเกมสยองขวัญในตำนานเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมแอคชั่นสยองขวัญมากกว่านะมันไม่ใช่เกมสยองขวัญแบบที่เราสู้ไม่ได้นะครับผมนะใครที่เคยเล่นเกม Dead Space นะครับจะรู้ว่าโอ้โหมันขึ้นชื่อลือชามากๆ เรื่องความน่ากลัวนะความสยองนะแบบว่า ไม่แทบจะแบบคนกล้าเล่นจนจบเนี่ยก็มีแหละ แต่ว่ามันน่าจะน้อยอ่ะเออแต่แต่ผมชอบเพราะว่า มันสามารถสู้กลับได้นะครับ มันสามารถต่อสู้แบบต้องสู้ถึงจะผ่านไปเป็น action horror มันไม่ใช่ survival horror นะครับ ซึ่งมันทำให้ผมแบบ โอ้โห อย่างชอบเกมนี้นะฮะ อ่ะ ก็การกลับมาของ Dead Space ฉบับ Remake นะ ผมก็ได้สตูดิโอ EA Motive นะครับผม ซึ่งเขาทำ Star Wars Squadron มาก่อนนะครับ ก็ไม่ใช่ทีมเดิมนะครับ ทีมเดิมนี่เขาเป็น Visceral Studio ซึ่งอ่าปิดตัวไปนานแล้วนะครับผมนะการกลับมาครั้งนี้ก็ให้ EA Motive เป็นคนดูนะครับผมก็นอกจาก Star Wars Squadron แล้วเนี่ย ทีมนี้เขายังทำ Star Wars Battlefront สอง ในส่วนของแคมเปญเนื้อเรื่องนะครับผม แล้วก็ยืนยันอีกครั้งนะว่าเป็นการรีเมคใหม่ทั้งหมดเลยคือก็ใช้ Frostbite Engine นะครับ ซึ่ง Engine ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Engine ที่ อ่า EA เนี่ยใช้เป็นหลักในการพัฒนาเกมต่างๆของพวกเขานะครับ ใช้ Frostbite Engine แทนก็น่าจะได้อ่ากราฟิกแล้วก็ภาพที่สวยงามขึ้นมากๆนะ คุณนึกสภาพดู Dead Space ภาคแรกน่าจะ สองพันแปด ป่ะ เออ ประมาณกี่ปีมาแล้วอะสิบสามปีมาแล้วป่ะสิบไม่ดิสิบอ่ะสิบสามปีใช่สิบสามปีมาแล้วนะ คือยังขนาดนั้นอะแล้วถ้าเกิดรีเมคใหม่เป็นยุคปัจจุบันเนี่ยกราฟิกสวยๆ ภาพโหดๆคมๆเนี่ยมันจะขนาดไหน มันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับผมอ่ะนอกจากอ่าการเปลี่ยน engine ที่ใช้ในการพัฒนาแล้วนะครับผม gameplay นะครับแล้วก็เนื้อเรื่องของตัวละครจะได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับให้ดีขึ้นนะครับผม อ่าปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาสร้างใหม่นะเขาแค่ปรับปรุงให้มันดีขึ้น แต่ว่าจะยังคงไว้ซึ่งความเป็น original อยู่ นั่นหมายความว่าเราอาจจะได้เห็นแบบอ่าส้นตีนพิทักษ์โลกนะครับปืนเลื่อย หรือว่าปืนเขาเรียกปืนเลยไม่รู้ว่าที่เขาเหมือนแบบยิงยิงออกไปแล้วมันแรงอ่ะเออไอไอปืนสามเส้นอ่ะผมจำไม่ได้แล้วผมจำชื่อมันไม่ได้เล่นเล่นมานานแล้วนะ ปืนนั้นเนี่ยผมชอบมากแม่งโคตรแรงเลยเอออัพเต็มแล้วแบบยิงทีแบบแขนขาขาดเต็มไปหมดนะ อ่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาจะปรับปรุงระบบเนื้อเรื่องนะครับให้มันอ่าอ่าให้มันน่าติดตามหรือมันน่าสนใจมากขึ้นอันนี้ผมไม่รู้นะว่าเขาจะตีความเนื้อเรื่องใหม่หรือเปล่าเอาจริงคนที่เล่น Dead Space ภาคแรกเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า spoil ของมันเนี่ยอยู่ในตัวอักษรตัวแรกของชื่อ chapter นะครับก็ Nicole is dead นะครับอันนี้น่าจะพูดได้นะเพราะว่าเกมมันนานมากแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนตรงนี้หรือเปล่าเพราะถ้าไม่เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ตื่นเต้นนะในเรื่องคือเรารู้อยู่แล้วเราแค่กลับไปสัมผัสบรรยากาศที่มันน่ากลัวมากขึ้นนะครับผม ก็ยังไม่มีกำหนดวางจำหน่ายสำหรับ Dead Space ฉบับ Remake ตัวนี้นะผมแต่ว่าดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะเป็นปลายปีนี้หรือไม่ก็ช่วงต้นปีหน้านะครับโดยตัวเกมเนี่ยเขาบอกแล้วว่าจะลงให้กับ พี ซี PlayStation ไฟว์ แล้วก็ Xbox Series X หรือ Series S นะครับก็คือเจนเก่าอย่าง PlayStation โฟร์ กับ Xbox One เนี่ยน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับคือ คือก็ต้องยอมรับว่ามันเข้าสู่ next gen มาระดับนึงแล้วนะถึงแม้ว่าบ้านเราจะยังหาเครื่อง พี เอส ห้า ไม่ได้นะครับเออก็หวังว่าจนกว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยจะได้เล่นกันจะมีเครื่องไว้ได้เล่นกันนะเพราะ Dead Space นี่คือสุดยอดจริงนะครับใครที่เคยเล่นจบน่าจะรู้ดีว่ามันเทพขนาดไหนนะคือผมนี่แบบตื่นเต้นจนแบบไม่ได้ต้องลุกขึ้นมาแบบอัดวิดีโอ เพื่อลงก่อนเลยเผื่อคุณผู้ชมอ่าใครที่เคยเล่นจะได้มาพูดคุยกันนะครับผมก็ น่าเสียดายที่ยังไม่มีอะไรมากนอกจาก teaser สั้นๆนะครับเพื่อเป็นการประกาศว่าเอ้ย ไอแซคกลับมาแล้วนะครับอย่างเป็นทางการนะครับกับส้นตีนพิทักษ์โลก โอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกับ Dead Space Remake ถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวผมอาจจะกลับไปเล่นนะครับกลับไปเล่นภาคแรกอีกรอบนึงแล้วก็เอามาทำวิดีโอบรรยายสรรพคุณความเทพของมันได้ฟังกันแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะคือเกมเกมเนี่ยผมใช้เวลาเล่นนานมากนะส่วนหนึ่งก็ติด Apex Legends นะครับผมอ่ะโอเควันนี้ Dead Space Remake ก็สั้นๆจบเพียงเท่านี้นะครับประมาณห้านาทีนะครับก็ความไฮส่วนตัวล้วนๆเลยแล้วก็เป็นข้อมูลชุดแรกมาให้ผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะฮะจะเป็นยังไงก็นะเดี๋ยวรอติดตามกันในอนาคตนะผมก็เชื่อว่าสะสมใจแฟนๆแล้วล่ะนะคืนนี้นอนหลับฝันดีแน่นอนโอเคแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้านะครับหากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากผมนะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ